สวัสดีครับเพื่อนๆนัก DIY กลุ่ม Arduino กลุ่มเพลิน Arduino Arduino Thailand ช่อง AMS Techno เพจประกอบแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว ESP32 ตัวนี้ กับเจ้าตัว Segment ตัวนี้ TM1637 Display เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะได้เล่นแล้วไปบ้างแล้วนะฮะ อันนี้ผมมารีวิวตัวนี้ก็คือเป็นไตเติ้ลนำ กำลังจะบอกว่า อนาคตผมจะทำแผ่นปริ้นตัวนี้ เป็นแอปพลิเคชันเล็กๆให้เด็กๆได้ประกอบเล่น เพื่อที่เขาจะได้ ซึมซับและมีส่วนร่วมในการเขียนโปรแกรม ไม่ใช่ว่าเราวายสายตัวนี้แล้วให้เด็กๆเขียน สุดท้ายก็ทิ้งอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ผมจะทำปริ้นเปล่ามาให้เด็กๆได้เขียนโปรแกรม แล้วก็เอาไปตั้งบนหัวนอนว่านี่คือนาฬิกาของเราเองที่เราเขียนโปรแกรมขึ้นมา ลักษณะออกแบบลายปริ้นก็คงประมาณนี้นะฮะ2แผ่น จบฮะไม่มีอะไรมากมาย ก็เดี๋ยวดูเวลาคิดว่าคงทำครับทำแอปพลิเคชันเล็กๆนี้ทำเป็นปริ้นเปล่ามาขายให้เด็กๆได้ฝึกทางด้านฮาร์ดแวร์ด้วยการนั่งบัดกรีฝึกด้านเขียนโปรแกรมเล็กๆน้อยๆของ Arduino แล้วก็ประกอบ อาจจะหากล่องมาใส่ เสร็จแล้วก็ไปตั้งบนหัวนอน มันน่าภาคภูมิใจเด็กนะฮะเราต้องรู้ว่า เขาจะ น่าจะดีใจในการงานที่เขาทำแล้วสำเร็จนะฮะ ตัวนี้ก็คงจะทำ แอปพลิเคชันเล็กๆให้กับ ลูกๆหลานๆเราได้ฝึกเขียนโปรแกรมนะฮะ ก็ติดตามทางเพจคอมพิวเตอร์ บวกแผง บวกประกอบแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือ ช่อง AMS Techno ได้นะครับเราจะทำเป็นแผ่นปริ้นขายผมมี shop ขายอยู่อาจจะไปแปะบนนั้นอนาคตนะครับเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนงานก็เยอะอยู่แต่ว่าคงทำไว้ฮะ จุดประสงค์หลักจริงๆก็คืออยากให้เด็กๆได้ซึมซับการเขียนโปรแกรมเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าบางทีเด็กๆสนใจ แต่พ่อแม่ไม่รู้ ไม่เชี่ยวชาญด้านนี้หรือไม่ได้เรียนด้านนี้มาเขาก็จะสนับสนุนยากฮะแต่ถ้าเด็กๆมีช่องทางที่ได้ทำง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมายเนี่ยบางทีเขาก็ พ่อแม่ก็คงจะหาหนทางสนับสนุนได้ง่ายแต่ถ้าจะบอกเฮ้ยไปซื้อสายมานั่งไวรินบางทีเด็กก็บัดกรีไม่เป็นอะไรไม่เป็นเงี้ยเราก็ทำพวกนี้ขึ้นมาแต่ก็ต้องอาจจะต้องสอนบัดกรีบ้างฮะเบื้องต้นแต่ว่า เราทำเป็น support มารองรับเนี่ย เด็กทำงานทำ work เสร็จแล้วเนี่ยเอาไปตั้งหัวนอน ให้เขาได้ภาคภูมิใจนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น title อนาคตจะมีมาอีก episode หนึ่งก็คือเป็นที่แผ่นปริ้นมาแล้วแผ่นปริ้นต้นแบบมาแล้วนะครับ คงสักพักหนึ่งขอเวลาสักประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะ เพื่อจะทำเป็นต้นแบบแล้วก็เอามารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe กด ทุกอย่างกดไปเถอะนะ <laughs> กดแจ้งเตือนให้ช่องทาง AMS Techno ด้วยแล้วกันครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ